จากภาวะภัยแล้งที่ก่อให้เกิดปัญหาขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภค มีความถี่และรุนแรงขึ้นอย่างต่อเนื่อง องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานี มียุทธศาสตร์สำคัญที่จะทำให้สุราษฎร์ธานีเป็นเมืองแห่งเกษตรกรรม มีการบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบ
อำเภอบ้านนาสารก็เป็นเมือง การเกษตรนะเป็นอาชีพหลักของพี่น้องชาวอำเภอบ้านนาสารและก็จำเป็นจะต้องอาศัยน้ำที่อบจ.จะสนับสนุนเครื่องจักรกลโครงการนะระบบพลังงาน แสงอาทิตย์นะครับสูบน้ำส่งเพื่อการเกษตรเนี้ยมาช่วยให้เร็วที่สุด
จึงได้ดำเนินโครงการก่อสร้างระบบส่งน้ำเพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำสำหรับการเกษตร ตำบลคลองปราบ อำเภอบ้านนาสาร จังหวัดสุราษฎร์ธานี ในวงเงินงบประมาณ 21,600,000 บาท ทั้งนี้เพื่อให้มีระบบส่งน้ำจากขุมเหมือง ซึ่งเป็นแหล่งกักเก็บน้ำขนาดใหญ่ ส่งน้ำไปยังลำธารและสระน้ำสาธารณะ โดยผ่านกระบวนการมีส่วนร่วมจากภาคประชาชน ที่สนับสนุนในการอนุญาตให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีใช้พื้นที่
ก็โครงการนี้เนี่ย เป็นที่ความต้องการของประชาชนเนี่ยพออบจ.เข้ามาสนับสนุนเรื่องนี้ทำให้ประชาชนมีความคาดหวังไว้สูงมาก และก็มีความดีใจว่าต่อไปเนี่ยมีหลักประกันที่มั่นคงว่าการขาดแคลนน้ำเนี่ยจะแก้ปัญหาไปได้ มากทีเดียว
โดยติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ขนาด 450 วัตต์จำนวน 120 แผง เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้า จ่ายไปยังเครื่องสูบน้ำชนิด Vertical Turbine Pump ขนาด 11 กิโลวัตต์จำนวน 3 เครื่อง เพื่อสูบน้ำจากขุมเหมือง ส่งจ่ายระบบท่อจ่ายน้ำชนิด HDPE ขนาด 200 มิลลิเมตร ความยาว 4,300 เมตร สู่จุดพักน้ำภายในวัดถ้ำขมวนารามประมาณ 1 ไร่ และสระเก็บน้ำสาธารณประโยชน์สระนบปราบจำนวน 12 ไร่ ไปยังที่กักเก็บน้ำประชาชนและลำห้วยต่างๆ ที่อยู่ในแนวท่อส่งน้ำหลัก เพื่อเติมน้ำให้กับแหล่งน้ำที่ประชาชนในพื้นที่ได้ใช้ประโยชน์ร่วมกัน
ถ้าน้ำมาประชาชนมีน้ำเพียงพอนะพืชได้รับน้ำเพียงพอก็จะทำให้ ผลผลิตนะครับจะดีขึ้นเพราะช่วงนี้เป็นช่วงฤดูที่ พืชกำลังผลิดอกออกผลถ้าขาดน้ำถือว่าเป็นการเสียหายจำนวนมหาศาลครับ แต่ถ้าได้น้ำมาทันก็ช่วย แก้ปัญหาชาวบ้านได้แล้วก็จะทำให้ชาวบ้านนะครับได้ผลผลิตดีมีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับ
เมื่อดำเนินการแล้วเสร็จคาดว่าเกษตรกรและประชาชนในพื้นที่จะมีน้ำใช้ในการทำการเกษตรอย่างเพียงพอ และผลผลิตทางการเกษตรเพิ่มสูงขึ้น ส่งผลให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น นำไปสู่คุณภาพชีวิตและความกินดีอยู่ดีมีสุขของพี่น้องประชาชนอย่างยั่งยืน